สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มา
มาแต่งหน้าเห็ดจ้า
ครับ แต่งหน้าเห็ดครับ อันนี้ครับก็เป็นที่เห็ดที่เฮาตัดออกแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้เรียบครับ นี่ครับ แต่งหน้าออกให้สะอาดครับพี่น้อง
ทำความสะอาดจ้า
ครับ ทำความสะอาดหน้าเห็ด นี่ครับ แบบนี้เนาะ นะครับ ก็แต่งออกพี่น้อง จะได้เห็ดหน้าที่ 7 ครับ จะได้ทำรุ่นที่ 7 ต่อไปนะครับ
ช่วงที่รอแต่งหน้าก็จะมีให้เก็บเรื่อยๆจ้า
ครับ
ก็จะได้เช้าละ 100 เช้าละ 200 มีคนมาสั่งก็มาตัดให้เพิ่นจ้ะ
ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้ก็ออกมาเรื่อยๆครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดเย็นเด้อแม่โชค
แม่น เห็ดเย็นครับ ออกแบบเย็น
ออกแบบเย็นแบบบ่ได้อบจ้ะ
ครับ แบบบ่ได้อบ อันนี้ครับพี่น้อง ครับ ก็จะให้สาวเขียวก็แต่งอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดหญ้าครับพี่น้องครับ โอ้ เก่งแท้ นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนพี่น้อง เครื่องตัดหญ้า ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับ บ่าวโชคอะไปตัดหญ้าครับ โอเคพี่น้อง แต่ลองเครื่องก่อนครับ ใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ เพิ่มการย่อยสลายครับ เพิ่มการย่อยสลายให้ดีขึ้นนะครับ ครับ คนครับพี่น้อง ครับ แล้วก็ลด นี่ครับ ถุงแรกครับพี่น้อง ลดเลย เบิดครับเดี๋ยวก็ เดินไปเองแล้วครับ กินสุดยอดครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วย กระโบเหม็นแห้งหรอกครับ พอทนได้ ครับแค่นี้ครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ทำง่ายๆนะครับ เฮ็ดจากหน่อกล้วยนะครับพี่น้อง โอเค ครับหลังจากนั้นก็มัดถุงครับพี่น้อง มัดถุงไว้เลย ครับประมาณ15 มื้อเดี๋ยวจะมาเปิดเบิ้งครับพี่น้อง ว่าเป็นยังไงครับ พ่อจะได้ใส่หรือยังนะครับ15 วันหลังจากที่ ทำการ มักไว้ในถุงนะครับ ครับมักไว้โหลดครับพี่น้อง นี่ครับเพื่อให้เรามีปุ๋ยได้ใช้นะครับ ครับกล้วยกับบ่ทันงามหรอกพี่น้อง บ่ทันได้มีระบบน้ำครับ ก็เดี๋ยวจะต่อไม้อยู่ครับบัดนี้ ที่ต่อระบบน้ำเข้ามาก็น่าจะดีกว่านี้ครับผม แต่กล้วยกับบ่ตายง่ายหรอกพี่น้อง จะได้กันรอดอยู่แล้วนะครับ นี่ครับปุ๋ยสั้นดี โอ้ผู้ได้สุมไฟเนาะบัดนี้เนาะเสียดายงาแท้ อันนี้ครับสุมไปรวดครับพี่น้องปกไปเลยเนี่ย แน่นอนครับ ไฟมาแล้วพี่น้อง ครับนี่หญ้าผมมาบ่ต้องจุดดอกครับเอาไว้นี่แหละครับเฮ็ดแบบนี้ก็ดี ครับกล้วยจะตายแล้วพี่น้องบ่มีน้ำ บ่ได้มีระบบน้ำครับ บ่ค่อยได้มาเบิ่งครับทั้งนี้ เดี๋ยวจะเฮ็ดไหมล่ะครับจะต่อน้ำเขามาเดี๋ยวกับฟืนครับผม สำหรับกล้วย โอ้ควันไฟพี่น้อง ครับพอดีมีพัสดุมาพี่น้องกะ เป็นเห็ดครับที่ส่งไป กะพอดีเพิ่นสั่งเห็ดครับแต่ว่าเพิ่นติดต่อบ่ได้พี่น้อง เพิ่นก็เลยตีกลับมาครับ ผมต้องเสียค่าส่งไปกลับเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจองไว้นะครับ จองไปแล้วแต่ว่าเพิ่นติดต่อบ่ได้ครับ คนส่งเขาส่งบ่ได้ก็เลยตีกลับพี่น้อง อ่ะโอเคครับ ครับมาเบิ่งเห็ดพี่น้อง นี่ครับดอกบางใหญ่เลยครับ อันนี้ครับพี่น้อง ดอกบางใหญ่เลยครับ เอาไว้นี่แหละครับ เอาไว้เห็ดเป็นสปอร์เป็นหยังไปครับ ครับ พกไปคือเก่า นี่ครับคือฟังนี่เนาะ อันนี้ครับพี่น้องฟังนี่ ก็เกิดครับนี่ นี่ครับบ่าวโชคกันนี่ครับปล่อยไว้ ให้เป็น มีสปอร์มีหยังไปครับ ให้อยู่แบบ ธรรมชาติไปเลยครับบาดนี้ ถ้าเกิดอีกก็ได้กินครับถ้าบ่เกิดก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเอาฟางมา คุ้มบริเวณนี้แล้วนะครับ ก็คือให้กลายเป็นดินที่ดีนะครับเอาหญ้ามาลงเอาฟางมาลงไว้ ก็เดี๋ยวจะมี อันนี้ครับจะเป็น นะครับเกิดการย่อยครับพอย่อยแล้วก็ ดินแถวๆนี้ก็จะดีครับประมาณนั้น ผลพลอยได้ก็คือเฮาได้เห็ดครับ ได้เห็ดกินก็ถือว่าที่ผ่านมาก็ คุ้มค่าแล้วพี่น้อง ครับก็เป็นบักพร้าวพี่น้อง แกะถุงออกกันครับ เอาพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะปลูกอีกประมาณมื้อหรือ 2 มื้อครับ ทั้งหมดก็ 11 ต้นครับ 11 ลูก ครับ 11 ลูกครับพี่น้อง อันนี้ครับ มีอีกครับพี่น้อง มีอีกครับ นี่จะเป็นต้นเงาะครับ ปลูกเงาะไปก่อนครับ เพื่อได้กินครับพี่น้อง ตัวนี้เงาะนะครับ เงาะไว้ฝั่งนี้ พักไปก่อนครับพี่น้อง พักไว้ก่อน ตัวนี้จะเป็นมะยงชิดครับ มะยงชิดนะครับ พักไว้ก่อน ครับ ต่อไปครับ นี่ไฮไลท์ทุเรียนพี่น้อง ไม่เข็ดสักทีนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองต้นครับ บ่าวโชคเลยซื้อมาอีกต้นหนึ่งเผื่อไว้ กะจะดูแลอย่างดีนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นทุเรียนต้นละ 250 บาทนะครับ นะครับ บ่าวโชคซื้อมาต้นละ 250 ครับ กำลังแตกยอดงามๆครับ แต่พอมาอยู่นำบ่าวโชคก็จะเป็นจังใดนะครับ ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ปลูกไว้ครับ เพื่อเฮาได้กินเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ทุกอย่างก็บ่แน่นอนครับ เราอาจจะได้กิน ก็พักไว้ก่อนครับพี่น้อง พักไว้เหมือนเดิม ครับ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็เฮ็ดหลายอย่างครับ สาวเขียวก็ตัดหญ้าเห็ดครับ แล้วก็บ่าวโชคก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าพร้อม แล้วก็เฮ็ดหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง ครับ นี่ก็บักพร้าวพี่น้อง มะพร้าว พักไปก่อนพี่น้อง ครับ มาเบิ่งสาวเขียวกันครับ ก่อนจะกลับบ้านครับ แต่งหน้าเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็เลี้ยวสองหน้าพอดีครับ สองทาง โอ้ เก่งแท้
เดี๋ยวก็สิลัดทางกันกับยายกันแล้วจ้ะ
ครับ นี่ครับ การแต่งหน้าก็ประมาณนี้พี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สะอาดกว่าเดิมนิดนึงนะครับ สาวเขียวเพิ่นจะปล่อยแหนครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นเขาเอิ้นหยัง
เป็นแหนหางกระรอกจ้ะ
แหนหางกระรอก
ได้แพร่บ่เนาะพี่น้อง ปลาสิกินบ่
สิได้แพร่กระจายบ่พี่น้อง บ่แม่นปลาสิกินเบิดแหละครับ
ปลาในนี่เป็นปลากินพืชเนาะ
เอาไว้มอๆ น่ะ เอาไว้มอๆ เพื่อรอด เพื่อได้ขยายพันธุ์พี่น้อง ตัวนี้จะแพร่เร็วครับ สำหรับแหนหางกระรอกนะครับ เอามาทั้งเบิดถุงนั่นแหละครับ พอดีอยู่บ้านมีหลายครับ อยู่ในอ่าง อยู่ในโอ่งครับ อันนี้ครับ อุ้ย คัก นะครับ โยนลงครับ ให้แพร่จังหน่อย โยนลงอีก โยนลงอีก ปลาสิบ่มากินดอก ครับ ให้แพร่จังหน่อยพี่น้อง นี่มองอีกสาวเขียวเนี่ย นี่ มอๆ เนี่ย ครับ สร้างแหล่งอาหารก่อนพี่น้อง ให้แพร่ได้หลายครับ พอได้เป็นที่หลบซ่อนของปลาครับ เป็นแหล่งอาหารพร้อม ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ คลิปนี้ก็เฮ็ดหลายอย่างเลยครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามรับชมครับ ให้กำลังใจบ่าวโชค โอปอสาวเขียวนะครับ
ขอบคุณจ้า
หนู หนูหยัง
หนูหยัง
แง่ จ้ะ แง่หลายๆ ครับพี่น้อง ลูกแง่ก็เต็มอยู่ครับ เต็มสวนอยู่ครับพี่น้อง บางเทื่อไต่เอือเข้าก็มีครับ นอนอยู่ แง่หลายครับ
จับแขนไม่โชค
ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดหลายอย่างครับพี่น้อง เกษตรผสมผสานกับแบบนี้ครับ ต้องขยัน ต้องให้เวลา มีการดูแลนะครับ พี่น้อง ทุกอย่างครับ กว่าจะได้มานะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอให้พี่ๆ น้องๆ นะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า